สวัสดีค่ะ Ninie Channel ค่ะ วันนี้นะคะนีจะมาขอรีวิวนะคะ เขาเรียกว่าเป็นวิตามินซีนะคะ กลูต้า แล้วก็คอลลาเจน เปล่า ไม่ได้มาอย่างละกล่องนะคะ เขารวมกันมาแล้ว เขาบอกว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่สามารถรวมวิตามินซี กลูต้า แล้วก็คอลลาเจน ไม่ต้องกินแยกเลย กินทีเดียวได้หมดทุกตัวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ซึ่งเราก็อุดหนุนแม่ริริวอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็น CU นะคะ CU ถ้าเห็นเป็นกล่องสีน้ำเงิน อันนั้นจะให้ผลในเรื่องของการคุมคุมน้ำหนักนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิตามินซีค่ะทุกคน เห็นไหม เนี่ยวิตามินซีนะคะ แล้วก็กลูต้า แล้วก็คอลลาเจนนะคะ ก่อนที่จะมา unbox กันนะคะ เรามาดูรายละเอียดผลิตภัณฑ์กันก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นชื่อเต็มๆว่าวิตามินซี กลูต้า คอลลาเจน Dietary Supplement Product CU Band นะคะ หรือว่าแบรนด์ CU นั่นเองนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ วิธีรับประทานของเขาก็คือ หนึ่ง ซองนะคะ จะประกอบไปด้วย สิบห้า กรัมนะคะ กับน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รับประทาน หนึ่ง ซองต่อ หนึ่ง วันเท่านั้นนะคะ ส่วนประกอบของเขาเนี่ยคือเต็มนะคะ อ่ะ บอกก่อนว่า หนึ่ง กล่องนี้นะคะ มี สิบ ซองนะคะ ส่วนส่วนประกอบของเขาทุกคนจะเห็นไหม ใครดูไม่ทันนะคะ สามารถที่จะหยุดวิดีโอไว้ได้นะคะ แล้วก็ดูส่วนประกอบก่อนนะคะ แล้วก็เป็นจากบริษัทคุณแม่ริริวจริงๆนะคะ นี่ตรงไหนนะ นี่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 ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ เขียนชัดเจนเลยว่าเป็นบริษัทของแม่ริริวจริงๆนะคะ ที่เป็นคนทำนะ มีเลขจดแจ้งอะไรเรียบร้อยนะคะ มีเลขอย.เรียบร้อยนะคะ อันนี้ยังไม่บอกว่าซื้อมาเท่าไหร่ เพราะว่าเราอาจจะเอามาขายได้ในอนาคตนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็คือ เดี๋ยวลองดิวก่อนนะว่าแม่ริริวจะปล่อยให้มีตัวแทนจำหน่ายไหมนะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ก็ด้านนอกกล่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเน้นเรื่องของวิตามินซีมากกว่านะคะ กล่องจะเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ หนึ่งซองมี เอ่อ หนึ่ง หนึ่งกล่องมีสิบซองนะคะ เป็นแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ก็อันนี้ซื้อมาลองกินก่อนนะคะ สองกล่องก็คือ ยี่สิบ ซอง กินวันละหนึ่งซองก็คือได้ ยี่สิบ วันนะคะ มา เดี๋ยวเรามา unbox กันค่ะ อ่า มาเป็นมุมนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นชัดขึ้นนะคะ ว่ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะนะคะ ไปด้วยกันพร้อมๆกันเลย ตั้งแต่ซื้อมาก็คือยังไม่ได้แกะเลยเหมือนกันนะคะ ได้รับหลายวันแล้ว เขาจะมีซีลมาอย่างนี้นะทุกคน คือไม่ใช่เป็นกล่องเปล่าๆมานะคะ นี่แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ กล่องสวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ดึงออกมา ดึง นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยนะ สวยนะ สวยนะแม่ อ่า จะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อ่ะ เขาเขียนชัดเจนเลยว่า อ่า มี สิบห้า กรัมนะคะ ตรงนี้ สิบห้า กรัม นะคะ สวยงาม ฟรุ้งฟริ้ง มีอย.ข้างในด้วยนะคะ เขาบอกวันหมดอายุไหม โอเค เขาบอกวันหมดอายุนะคะ วันหมดอายุจะถูกซีลไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนชัดเจนเลยว่ามีอายุ สอง ปีนะคะ มีอายุ สอง ปี ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ ไหนลองนับก่อนนะ หนึ่งละ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ สิบจริงๆด้วย <laughs> สิบจริงๆด้วย โอเคค่ะ ไปกลับคืนก่อนนะทุกคน โอเค โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันก่อน แม่บอกว่า หนึ่งซองนะคะ ให้กินหนึ่งวันก็พอ ไม่ต้องกินเกินไปกว่านี้นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นน้ำนะคะ น้ำก็คือเราก็กะเอานะ ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ว่า ก็ประมาณนี้ ประมาณหนึ่งแก้วเราทานนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะฉีก อ่ะ ใส่อันนี้ก่อน อันนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ ทีนี้ใส่เข้าไปเป็นน้ำแข็ง ก็จะทำให้น้ำเย็นๆกินแล้วชื่นใจนะคะโอเค ละลายในน้ำที่เย็นจะได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวลองดู แม่ไม่ได้เขียนบอกเหมือนกันนะคะ อ่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นผงแบบนี้ อืม เป็นกลิ่นรส รสส้มเลยนะคะ แล้วก็พอละลายไปเป็นสีส้มเลยค่ะทุกคน เป็นสีส้มเลย นี่นะคะ ให้เห็นจากด้านท็อป มุมท็อปของเรา นี่จะเป็นแบบนี้เลย เฮ้ย ยังไม่ได้คนอะไรเลยนะคะ มันก็เริ่มละลายของมันเองแล้วนะคะ คือละลายง่ายมาก แล้วน้ำตอนนี้ก็คือเริ่มเย็นแล้วด้วยนะคะ มันก็ยังละลายได้อยู่ หรือใครจะใช้แบบของแม่ริริวก็ได้นะคะ แม่ริริวเขาจะมีแก้วที่แบบปั่นได้อะ แต่นี้ทีนี้คือไปอ่านในรีวิวมาแล้วมันก็แบบรีวิวก็มีดีบ้างไม่มีไม่ดีบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะค่อนข้างติเนาะ ทีนี้ความคาดหวังต่อสินค้าของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ปกติแก้วปั่นเนี่ย มันจะมีสองอย่างนะทุกคน แก้วแบบปั่น หมายถึงว่าปั่นผลไม้เนี่ย อ่า ผลไม้เป็นชิ้นๆได้เลยอะ กับแก้วผสม ซึ่งของแม่ริริวน่าจะเป็นแก้วผสมนะคะ มันจะปั่นไม่แรงมาก เนี่ย ออกมาเป็นสีนี้เลย ว้าว อ่ะ ขออนุญาตหงายขึ้นนะคะ เราจะลองดื่ม เราจะลองดื่ม อืม แม่ริริวบอกว่า รสชาติแบบนี้มีของเขาเจ้าเดียว เพราะรสนี้นำเข้าแล้วจดสิทธิบัตรเป็นของเขาแล้วเรียบร้อยนะคะ ใครจะมาใช้รสเนี้ยไม่ได้ ก็คือเป็นรส มันไม่ ไม่เหมือนแบบส้มจ๋าเลย มันประมาณว่า เหมือนส้มบวกเลมอน แล้ว แล้ว แล้วรสชาติมันก็ไม่ส้มจ๋า เหมือนประมาณส้มแมนดารินผสมส้มเช้งหน่อยๆ งงไหม อืม มันจะมีความเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็รสชาติมัน มันเหมือนส้มผสมเลมอน เหมือนไปทางเลมอนด้วยจริงๆ อืม แต่ว่า เปรี้ยว ชื่นใจ อร่อย อร่อยทุกคน อืม วันนี้ เป็นวันแรกที่ได้ดื่มนะคะ เดี๋ยวจะดื่มไปอีก ยี่สิบ วัน ดูซิว่า ผิวพรรณจะดีขึ้นไหม อืม อร่อยทุกคนกินเพลินๆได้เลย ดีมากๆ สดชื่น ก็ถ้าใครสนใจก็ไปซื้อที่แม่ริริวก็ได้ หรือว่าจะรอซื้อกับ ทางครีมออนไลน์ช้อปปิ้งก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดิวก่อนว่าแม่เขาปล่อยให้มีตัวแทนจำหน่ายไหมนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน